สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านเด้อ บ้าโต สองอาวลานนี่เนาะขยันจริงๆเลยว่าซั่น สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนพี่น้องทุกวัน
ป้าตัวนางงามมาแต่ไสเนาะนะ
มาแต่หาผู้ชายค่ะ
ตัว
แคมหมูมันเนี่ย
ผู้สาว <laughs> เฮ้ยระวังมดลูกเหี้ย
ได้จะมาหายไหมเนี่ยไม่ยิ่งอยู่
<laughs> โน่ได้ไปแกล้งสาวเอื้อยนะมดลูกมันสิเหี้ยเลยเนาะ
พุดลูกแท้เขาเอื้อยพี่น้องเอ้ย
เอาไปไหวพวก
เอาไว้ให้ได้เขาเอื้อย มันหินปนซ้ายตรงนั้นนะ ไอ้หินล้วนไอ้ซ้ายล้วนยังไว้อยู่นี้
พากันอันคน ทรายหินไปไว้อยู่เทิงผู้แล้วและกองหนึ่งบักใหญ่หิน
ค่ะ ตาย
มียังไง
คนขายของหลายบ่หน่อย
ลายได้ยาย น่าจะค่ะประมาณในห้องและ
ปาคือสิสุดเล่งเนาะทางแถวนั้นนะ
ชุดเล่งเลย
สามเหลี่ยม
อืม
สามเหลี่ยมนะคือ เรากำลังตั้งไม้ห้างหนึ่ง
ตัว หินบ่ทางลุ่มนะ
มองมันจอดกันเหรอถึงใช่
น้องโตโน่บอวินนี่ สาวอื้อไอสอยกันคนหินทราย สาวเอื้อยเป็นคนยู
พอแล้ว
พอแล้วนะ
<laughs>
มันเพิ่นไม่พูดตักในก็ได้
พอแล้วสัญญูไม่ได้
ใช่ไหมวะพอแล้วนะเอาฉันเดี๋ยวมดลูกฉันจะ
ฮ่าเต้า
หย่อน
ฮ่าเต้าใหญ่ละหัวควัน
งั้นหัวเดี๋ยวติดลูกก่อน
กำลังได้ผัวออกผัวตายเลย
ฮะ
กำลังได้ผัวนะครับผัวตาย
เอา
ผู้ตายอีกเลย
แม่งเลยบ่ได้มันค่าจะเกลือ
อดเลย โอ้ยเอื่อยพี่น้องเอ้ย
อดเลยว่าสั่นพี่น้อง อะไรมันคือมีหินนำเดียวนี่
เอาไปหัวลูกบ่ได้หัวตายก่อน
ตาย
ปิดหมายขันหมากก็เนี่ย
ขยันแบบนี้สงสัยสิได้รางวัลเนาะ
ขยันเลย
สงสัยสิได้รางวัลคนขยัน น้องโตโน่กับสาวเอื้อย
ขอบคุณมากนะคะ
สงสัยสิมี
เดี๋ยวเอาอันได้รถนี่จังไปหาบรางวัลกัน
จริงเหรอ
ได้รถนี้ก่อนจะไปรับรางวัลกัน มีผู้ใหญ่ใจบุญ ให้รางวัลคนขยันมา ผู้ละ450 น้ำใจเล็กๆน้อยๆเพิ่นว่าไป ไป
บ่แล้วเอามาให้เพิ่นอยู่พี่เนาะ
เอออยู่พี่บอ โอ้ยคือแดดคือฮ้อนเลยนะ น้องโตโน่กับสาวเอื้อย
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเนาะ พี่ซื้อคือเฮาพี่น้องเอ้ยพี่ดา
<laughs>
ทางชลบุรีพี่น้องเนาะแต่เพิ่นเป็นคนอัน อำเภอเลิงนกทาจังหวัดหยังแม่นเลย
อำนาจจะเออบ่แม่นเนี่ย
อุบลบ่
อิหยังก็
เลิงนกทา
เลิงนกทา ยโสธรมันเป็นจังหวัดบ่
จังหวัดเออแม่นคันยโสธรจังหวัดใดครับจักที่แม่นจังหวัดใดจังหวัดใดครับขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเพิ่นอยู่ชลบุรีเพิ่นว่าแต่บ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นว่าอยู่อำเภอเลิงนกทา ฝากเงินมา 2,500 บาทพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเนาะมาให้คนขยัน ทั้งสะเอื้อยทั้งน้องโตโน่ เอาสะเอื้อยเอายับเข้ามายับเข้ามา สะเอื้อย500 บาทขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณแม่คนสวยหลายๆด้วยจ้าขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ครับ น้องโตโน่1,000 บาท บาท
จะเก็บไว้ซื้อผู้ชายนะคะคุณแม่ค่ะ
ใช้หนูหน่อยได้ใช่
เฮ้ยมาหับรางวัล
หนูน้อย มาไหมลูก <laughs> ไอ้หนูน้อยเนี่ยเด้อเพิ่นว่า อย่าลืมถ่ายคลิปให้พี่เบิ่งเนี่ยเด้อเพิ่นว่าเนาะตอนนั้น ให้รางวัลคนขยันก็ได้เพิ่นว่า
ขอบคุณหลายๆนะคะ
เธออีลายืนข้างทางอ้ายโตโน่
ยับเข้ามาใกล้ๆนะก็ ตากล้องเฮาเห็นบ่
เห็น
ได้เอาลูกอ่ะ
โต
ได้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเนาะทั้งพี่ดาพี่น้องเนาะอยู่ทางชลบุรี ให้รางวัลคนขยันน้องโตโน่
หามโน่ปิ่นออกมาทางนั้น
มาซอยเวียกลุงบอยซุมื้อซุมื้อเพิ่นว่า
เออ
แบบบ่ได้ค่าหยังตอบแทนเลย
แมน
รางวัลคนขยันรางวัล ปีใหม่และของขวัญปีใหม่
ของขวัญปีใหม่
ได้ขอให้คุณพี่เนาะให้อยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อเนาะ
ให้เฮงๆรวยๆนะจ้า
ให้เฮงๆรวยๆปังๆเป็นกว่าเก่าเด้อพี่เด้อเนาะ โอ้ยท่านมือเศร้าให้ไรเขามือแรงให้ได้ขึ้น250 ล้านบาทอยู่เลยครับเด้อเนาะสาธุ
ขอบคุณหลายเลยจ้า นั่งยังหาลอยสิไปให้ยา
ให้ยาน้องโตโน่
น้องโตโน่เพราะว่า
ใส่ร้ายโพดเลยยกขึ้นเลยดิ
<laughs> เงินเหี่ยเลยลอย
เงินเนี่ยเด้อ
เงินเหี่ยกับผู้ชายแล้วมาแรง
เออ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อที่ ให้รางวัลของขวัญหนูน้อย มา500 บาทขอให้กลับไปหาคุณพี่500 ล้าน5,000 ล้านดอลลาร์เด้อ ขอบคุณป้าเนี่ยเลย ขอบคุณหลายเด้อป้าดา ป้าดา
ขอบคุณหลายๆที่ป้าดาที่ฝากเงินมาให้หนูน้อยขอให้ป้าดาสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเลยจ้า
สาธุ
เก่งกันนะลูกสาวข่อยก็ได้ 2,500พี่น้องเนาะน้องโตโน่1,000ใส่เลย500น้องน้อย500
แล้วก็
จ้ะงานโตโน่
ญาโตโน่500เมื่อมื้อแลง
500 บาท
เมื่อมื้อแลงจะเอาไปให้จ้าขอบพระคุณหลายๆ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อ
คุณหลายๆ
รางวัลคนขยันเพิ่นว่า สาวเอื้อและน้องโตโน่
เอ๊ะบางทีไปใต้ขอบ
ถอกสาย ถอกสายนะ อืม
อันนั้นเป็นหินปูนทรายเขาแยกไว้นะ แต่เวลาเสือเขาจะอยากสาดอย่างนี้มันจะบน
สร้างเบิ่งก่อคลองน้ำ <coughs> คักเลย
ไก่บ่ตัวโน่คิดบ่ฟันเลยว่าสิได้มันบ่โน่ โตโน่บ่คิดบ่ฟันว่าสิได้เลย
แม่น ถอกกล้องนี่บัดนี้
นี่ฮะ
อืม
เพิ่นก็จวดจ้าดขนาดพี่น้องเอ้ย บ่ได้เป็นเพื่อนในเฟซได้เพิ่นทักมาก่อนเลย
อืม ให้ถึงมือแล้วเด้อถึงมือทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังแต่
ตังไป
ญาน้องโตโน่
รางวัลคนขยันน้องโตโน่สาวเอื้อยเพิ่นว่า ครับผมเพิ่นก็ให้ส่งเลขบัญชีให้ ส่งไปท่านได้พ่อ2 นาทีจวดเลย
<laughs>
2,500จวดเข้ามาเลย เจ้าว่า จวดจ้าอี เลยมามอบให้เพื่อนพี่น้องเลยเนาะทั้งสาวเอื้อยทั้งน้องโตโน่
ยังแต่ญาเพิ่น
บ่ได้เข้าสวนบ่อยร้อยนี่ อ๋อโอ้ยบ่ได้ไปหรอกเลย
ไปเบิ่ง เด็ก
หากำไรชีวิตเนาะ ร้อยว่าเดือนละที่ปีละเทื่อพี่น้องเอ้ย
หายค่ะ
กำไรชีวิต
เต้นได้จักเพลงเลยเดี๋ยวนี้เฮ้ย
เพลง
อย่าสิว่าเห็นอยู่ทางหลังนักร้องอยู่
อันนั้นเขาว่าป้อนเขาบ่ได้
บ่แนวนั้นบ่
ง่ายได้
ก็นั่งกันว่าค่ะ
เออแนวนั้นบ่ซะนะ
มีแรงแล้วก็มาร้องเพลงบ่พี่ ตอนนี้ มาบ่ อ๋อ นี่ก็ เพิ่นติดเชิญมาเนาะ
ใครดอกมันบ่หนาวบ่ได้ดอก
แม่นบ่หนาวปานใด
ลมอยู่หักลมบ่หนาว
ชวนแม่มินี่มาฟ้อนรำวงบ่พี่น้องกันแรงเลย
แก้หนาวบ่
มันบ่หนาวปานใดนี่แหละคันหนาวก็บ่อยากไหวปานใด
ตอนป้อนน่ะบ่น่าดอกค่ะขับรถเท่านั้นแหละค่ะ
<laughs> เดี๋ยวขากลับบ่ รับรองนะ เนี่ย หนาวเย็นเจี๊ยบแน่นอน
นี่แหละเพิ่นว่ารางวัลคนขยันเนาะ ผู้ใหญ่ใจบุญ
แม่นคนขยัน
จัดให้
อยู่ไสก็บ่อดพี่น้องเอ้ย อยู่ไสก็บ่อด มีคนอุปถัมภ์ช่วยสู้ ตัวน้อยเอ้ย ป้าเมื่อว่ามันข้าวโพดนะ พอ3 โมงแล้วป่ะเนี่ย
ฉีดยาเมื่อวานบ้าน
คือการน่ะแล้ว บ้งบ่
บกหรือแมงเต่าเฮ้ย แมงเต่าก็มีบ่ อืม อืม มันปลอดสารแห้งแล้วมันกินก่อนบ่
ลงยอดกำลังลง
โอ้สามแม่ลูกนี่เห็ดหยังแล้วนะ แซ่บบ่ฮาม แซ่บบ่ โอ้ไปงานกระปุ่นก่อน เบิดพลังบ่ไปอันงานกระปุ่น เฮ้ย จะไปงานกระปุ่นก็ไอ้โน่เด้อ ฮะ อิ่มยังล่ะ บ่ โอเคคลิปพี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อน ขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม เด้อพี่น้องเอ้ย ที่สำคัญก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญที่ส่งเงินมาให้น้องโตโน่เจ้าเอื้อแล้วก็หนูน้อแล้วก็ ย่าน้องโตโน่ก็ให้อยู่ดีมีแฮงเฮงๆรวยๆ แล้วก็เบิดสุขทุกคนเด้อพี่ พบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี